และรางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัล The Accelerator เป็นของคุณอุไรเพชรรัตน์จาก สามร้อยหกสิบ Care หรือ สามร้อยหกสิบ Care ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณอุไรนะครับ สามร้อยหกสิบ
คุณ
แคร์นะครับที่วันนี้ได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นรางวัลของการปรับ นะครับแล้วก็พัฒนาธุรกิจในสถานะวิกฤตนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าในช่วงที่ผ่านมาโควิด
ใช่ คุณ
สิบเก้า ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคในการประกอบการแต่ว่าเนื่องจากถ้าเรามองเห็นโอกาสเป็นพัฒนาได้นะครับวันนี้เป็นรางวัลของการที่สามารถมีวิสัยทัศน์และก็สามารถเกิดธุรกิจได้ในยุคภาวะวิกฤตนะครับแล้วก็ทราบว่าน่าจะมีแผนและก็โอกาสที่จะขยายตัวต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ขอให้ธุรกิจนะครับประสบความสำเร็จและก็เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องนะครับก็แสดงความยินดีอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรอรพันธ์คงมาลัยจากวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อุไรเพชรรัตน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท สามหกศูนย์ Care จำกัด และเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพความสูง HiCare ค่ะ
โครงการ เอส เอ็ม อี ปรับตัวรับมือ VUCA World ภาคบริการนะคะเป็นโครงการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ปีนี้นะคะมอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดูแลผู้ประกอบการในภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะซึ่งในปีนี้เรามีแนวคิดนะคะในการที่จะยกระดับผู้ประกอบการว่าทำอย่างไรกับในสถานการณ์ที่เปลี่ยนผันมากๆนะคะเป็นความยากมากๆกับผู้ประกอบการจะทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะก้าวพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้แล้วเติบโตอย่างยั่งยืนในปีนี้นะคะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการสมัครเข้ามาเกือบสามร้อยรายนะคะเฉพาะผ่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วเราคัดแค่สามสิบแปดรายนะคะเข้าสู่โครงการ
ค่ะ ยั่งยืน สุดค่ะ
แล้วก็มีเพียงสี่รายเท่านั้นนะคะที่ได้รับรางวัลซึ่งต้องเรียนว่ากว่าที่กรรมการจะคัดเลือกผู้ประกอบการให้ได้รางวัลแต่ละท่านเนี่ย
ค่ะ
โอ้ประชุมกันหลายรอบมากนะคะเรามีเกณฑ์ที่เข้มข้นมากๆและวันนี้นะคะคุณอุไรของเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ผ่านนะคะได้รับรางวัลตัว
ค่ะ
A
ใช่
The Accelerator นะคะเป็นท่านเดียวเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้ตอนแรกอาจารย์ก็ยังสงสัยมากเพราะว่าจริงๆคุณอุไรเนี่ยท่านเป็นผู้ประกอบการที่เติบโตมาจาก Social Enterprise
ใช่
นะคะแล้วก็ธรรมชาติของ
ค่ะ
Social Enterprise เนี่ยเราจะโตแบบค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะต้องถามทางทางคุณอุไรว่าทำยังไงนะกลายเป็นว่าคุณอุไรเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ได้รางวัล Accelerator คือปรับตัวได้เร็วมากๆในภาวะการนี้
ฉับไว ค่ะ
อยากให้ให้แชร์ให้ทาง อาจารย์โครงการฟังสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยค่ะความ concept ของเราคือสังคมอยู่ได้เราถึงจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมวิกฤตณปัจจุบันนี้ทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังคงอยากให้สังคมในมือเราเนี่ยอยู่ได้
ค่ะ
ตัวผู้ประกอบการเองอย่าง สามร้อยหกสิบ Care เองเนี่ยค่ะก็ต้องเร่ง speed เพื่อทำให้ตัวเราอยู่ได้ แล้วเราถึงจะส่งต่อไปให้กับสังคมได้อยู่ได้ตามเรา นั่นคือเหตุผลที่เราต้องเร่ง speed ตัวเรา แล้วก็เร่งสังคมให้กลับมาพลิกฟื้น กลับมาเข้าสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดค่ะอาจารย์
ค่ะนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเราต้องยอมรับกันนะคะว่าตั้งแต่สามปีที่ผ่านมาเนี่ยวิกฤตเราเยอะมากในอนาคตก็ยังคิดว่ายังจะเยอะมากต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ผู้ประกอบการทุกท่านอย่าเพิ่งท้อนะคะมีคุณอุไรเนี่ยนะคะเป็น
ใช่ค่ะอาจารย์
role model เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่จะฝ่าวิกฤตนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าดูแลสังคมชุมชนไปพร้อมๆกันขอให้กำลังใจกับผู้ประกอบการทุกท่านนะคะแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณอุไรนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นผู้ประกอบการที่ยอดเยี่ยมมากค่ะได้รับรางวัล The Accelerator ปี สองห้าหกห้า ในปีนี้ไปค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ